ผมมาเจอพอดีครับ บ่รู้ว่าเป็นเหตุการณ์อิหยัง ทางหลวงจับ มาคนเดียว เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งกัน ผมอยากรู้ว่าคือมาคนเดียวอะ โดนจับอะไรอ่ะ โดนจับอะไร ฮะ
ข้อหาว่าผิดเส้นทาง
ผิดเส้นทาง ครับ เหรอ เขามากี่คนเนี่ย
มาคนเดียว
ครับพี่
มาคนเดียวเหรอครับ
ครับ
มาคนเดียวเหรอฮะ
อ๋อ พอดีไปรับขบวนนะครับ
คู่บัดดี้ไปไหนอ่ะ
คู่บัดดี้รอรับขบวนอยู่ครับ
อ้าว แล้วทำไมมาทำงานคนเดียวอ่ะ ปกติมาต้องมีคู่บัดดี้ไม่ใช่เหรอฮะ
นี่นะพี่ เดี๋ยวพี่นะพี่นะครับ ก็เฮีย ถ้าเฮียก็ดู
เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
เรียบร้อยแล้วเหรอครับ
อ๋อ เรียบร้อยแล้วครับพี่
เอ๊ะ ปกติต้องมาสองคนไม่ใช่เหรอ
ก็พอดีผมไปรับขบวนเสด็จตรง ไอ้เนี่ยครับ ตรงลงบางปะอินนี่
เดี๋ยว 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 เหรอ
ครับผม
ก็เลยมาคนเดียว
ใช่ ใช่
ได้ใบสั่งได้อะไรไหม
ใบข้อหา
ฮะ
อันนี้คือผมตักเตือนเพราะว่าในใบ ร.3 ของเขาอะ เขาวิ่งผิดเส้นทางในการวิ่ง เพราะว่าในใบ ร.3 เนี่ยปุ๊บ เขาจะกำหนดว่า รถคันนี้บรรทุกซากสัตว์ วิ่ง ใช้รถหมายเลขนี้ คนขับคนนี้ แล้วก็วิ่งหมายเลขนี้ แต่ในใบนั้นน่ะ ก็คือเขาไม่มี อันนี้เป็นถนนหมายเลข 9 ก็เลย
แล้วรู้ได้ยังไงว่าเขาวิ่งผิดเส้นทางตั้งครั้งแรก
เขาจะระบุไงพี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ที่เราขับรถเจอกันเนี่ย
อ๋อ
มีอะไรเป็นจุดสังเกตครับ
คือการจุดสังเกตนะพี่
ครับ
ง่ายๆ เลยคือ ครับ ปุ๊บ มันเป็นคือพวกเนี้ย มันขนพวกนี้ปุ๊บ มันจะต้องมีใบ ร.3
เข้าใจ
เราก็คือต้องเรียกตรวจว่า เขามีใบรอสามไหมเพราะว่าเดี๋ยวนี้เรื่องหมูเถื่อนมันเยอะ
ครับ
พี่ต้องเข้าใจว่าหมูเถื่อนมันเยอะเราก็เช็คว่ามันถูกต้องไหมหมูเนี่ยมันมาโดยถูกต้องไหม เพราะว่าเราก็ต้องสงสัยไว้ก่อนใช่ไหมพี่ว่าเขาหมูเถื่อนหรือเปล่าเราก็ขอดูใบเขา
ไอหมูเถื่อนนะคือหมูซากหมูนะมันไม่ใช่หมูสดอันนี้หมูสดหมูเล็กมันไม่ใช่เถื่อนหรอก
ก็รู้พี่แต่ว่าเราก็ต้องเช็คนิดนึง
มันจะเถื่อนได้ไงมันอันนี้มันเป็นหมูสดแล้วหมูเล็กลูกหมู
ใช่ อืมอืม
ไอหมูเถื่อนเนี่ยมันต้องเป็นหมูในตู้เย็นหมูในห้องเย็นอันนั้นเป็นซากหมูเป็นเนื้อหมู
อืม ครับพี่แต่ว่าเราก็ขอเช็คดูเพราะว่าบางทีเขามีใบมา
อืม ครับ
บางทีเขาก็ อย่างใบที่เขาให้มาเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ตรง
ครับ
อย่างประเภทหมูหรือว่าเส้นทางหรือรถอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็คืออย่างน้อยเราคือตรวจสอบเพื่อความแบบให้มันเรียบร้อยเพราะว่ารถบางทีเขารถไม่ตรง
เอาอย่างนี้สอบถามเป็นความรู้นะครับว่าเหตุแรกที่เราสังเกตว่ามันน่าจะเป็นหมูเถื่อนเนี่ยมันมาจากตรงไหนทั้งที่หมู
ครับครับพี่ อืมอืม
มันอันเล็กแล้วประเด็นที่สองคือไอ้ที่เขา
อ๋อ ไออย่างตรวจสอบหมูเถื่อนน่ะคือมัน
บอกว่า วิ่งผิดเส้นทางอ่ะ
เป็นเส้นรองพี่มันเรื่องรองเพราะว่าไอเราไม่รู้หรอกมันเถื่อนไม่เถื่อนใช่ไหมแต่คือการตรวจสอบเนี่ยเพราะว่า
ฮะ เอาเรื่อง ครับ
อย่างพวกหมูพวกเนี้ยเขาจะต้องมีใบรอสามคือใบเคลื่อนย้ายซากสัตว์
ครับ ครับ
ไอ้นั้นปุ๊บเราต้องดูรายละเอียดว่าเขารถตรงไหมที่เขาระบุในนั้นคนขับคนนี้ตรงไหมเผื่อเขาเอาคนอื่นมาไม่ตรงเพราะว่าพวกเนี้ยเขาต้องไปขอไงพี่
อืม อืมอืม
ไปขอจากกรมปศุสัตว์กรมปศุสัตว์ก็จะต้องระบุมาว่าเป็นรถคันนี้ บุคคลคนนี้ขับ
อืมอืม
แล้วเขาก็จะต้องฉีดยาใช่ไหมเขาก็จะ ประมาณว่าต้องวิ่งเส้นทางนี้นะถ้าผิดเส้นทางมันก็ไม่ได้อะไรเงี้ยคือ
อันนี้เป็นหน้าที่โดยตรงของทางหลวงเลยใช่ไหมถ้ารถกรณีรถผิดเส้นทางหรือว่าตรวจหมูเถื่อนเนี่ยเป็นหน้าที่โดยตรงของทางหลวงเลยไหม
ก็มันก็เป็นหน้าที่อะพี่เพราะว่าถ้าอย่างคือพวกเนี้ยมันจะวิ่งบนถนนถูกไหม
ครับ ครับ
ถ้าเกิดเราไม่ตรวจเนี้ยมันก็ไม่มีเหมือนก็มันก็ไม่มีใครมาตรวจถูกไหมพี่มันก็เหมือนก็เป็นหน้าที่แหละ
อืม
มันเป็นพรบไอของกรมปศุสัตว์เขาโรคระบาด
อืม
ประมาณนั้นพี่ก็คือ
อืม
อย่างน้อยเราก็ตรวจไว้ก่อนเพื่อว่า เพราะว่าโรคระบาดมันเยอะ
เมื่อกี้เห็น ผู้หมวดหรืออะไร
ครับดาบครับพี่
ดาบเมื่อกี้ดาบคุยกับใครครับเมื่อกี้
เป็นเถ้าแก่เขาคือแจ้งให้เถ้าแก่เขารู้ว่าคราวหน้านะเถ้าแก่นะคือคนขับเขาไม่รู้เรื่องหรอก
อ่า อ่าเขาวิ่งเส้นไหนเขาวิ่งเส้นไหนปกติ
การขอใบ อันนี้เป็นเส้นหมายเลข9แต่ว่าในใบนั้นน่ะมันเป็นหมายเลข1หมายเลข4แล้วก็หมายเลข10มันเป็นเส้นอื่น
อ่า อ่า
ผมก็เลยแจ้งเถ้าแก่เขาว่า
อืม
เถ้าแก่ ก่อนที่จะให้ลูกน้องออกมา เถ้าแก่ควรที่จะขอปศุสัตว์เนี่ยเถ้าแก่ควรดูก่อนนะ ว่า มันเขากำหนดให้ว่าวิ่งเส้นไหนอะไรยังไงอย่างนี้คือให้เขาดูและให้ความเรียบร้อยเพราะว่า มันผิดอ่ะ คือผิดวิ่งเส้นทางตามที่ คือผิดตามที่ใบเขาให้มา แล้วให้แจ้งเถ้าแก่เขาว่า เถ้าแก่เขาตรวจสอบให้ดีกว่านี้
ครับ
ครับ ประมาณนั้นลูกพี่ ก็คือให้เขา เพราะว่าลูกน้องเขาไม่รู้เรื่องหรอกต้องแจ้งเถ้าแก่เขา
ครับ
เพราะว่าเถ้าแก่เขาเป็นคนทำหนังสือพวกนี้ ประมาณนั้นพี่ ก็คือเราระบุคุยกับเถ้าแก่เขาเลย เพราะว่าลูกน้องอ่ะเขาไม่รู้หรอก
ครับ
เขาวิ่งอย่างเดียว ประมาณนั้นลูกพี่
ดาบนี่บ่อยไหมที่ทำงานคนเดียวบ่อยไหม
ก็ไม่ค่อยอะครับพี่ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ต้องมีคู่ พี่ก็ต้องรู้ใช่ไหม และอีกอย่างคืออย่างวันเนี้ยผมไปรับขบวน ก็ไปรับลงตรงบางปะอินเนี่ย ก็กลับ กำลังจะกลับแหละ
ก็เลยเจอพอดี
ประมาณนั้นลูกพี่
โอเค
ครับผม
ขอบคุณมาก
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ เดี๋ยว ตอนแรกเขาคุยยังไงเนี่ย
คุยว่าผมผิด
ผิดเลย แล้วสิเฮ็ดจังไดตอนนั้น สิเอาเท่าไหร่ที่นั่น
บ่รู้ครับ ว่าให้โทรหาเถ้าแก่ครับ
เออ สิเอา
ครับ
แต่ว่าเลยมาเจอเฮานี่บ่
ครับ เงินให้โทรหาเถ้าแก่ครับ
เลยคุยกันกับเถ้าแก่
ครับ
เขาบ่เขียนใบสั่งเขาไว้อิหยังสิ
บ่ครับ
โชคดี
ครับ
จ้ะ